ก็โอเคครับสวัสดีชาวบรรดาวัยรุ่น FF ทุกท่านด้วยกันในคลิปนี้เป็นคลิป Free Fire นะครับผมเราจะมาลง rank CC กันอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อย stream เลยนะครับเพราะว่ามีปัญหาทางบ้านนิดหน่อยนะครับผมต้องขออภัยคนดูทุกคนด้วยละกันแต่ก็จะพยายามลงคลิปให้นะครับผมถึงจะไม่ stream แต่ก็จะลงคลิปให้นะครับช่วงนี้ต้องขอโทษเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ใครจะว่าผมยังไงก็ช่างนะครับผม ผมก็จะลงคลิปต่อนะครับ ถึงผมจะไม่ลงคลิปผมก็จะ stream นะครับคนดูก็นะ ทุกปัญหามีทางออกนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้คนละ1คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีโมจิหรือว่าอะไรก็ช่างนะครับทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนครับโอเคเราไปกด CC กันเลยแล้วไปเจอกันในเกมโอ้ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมก็เล่นเป็นในตัวของ M500 นะครับผมก็ฝากคนดูกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์อะไรก็ได้หนึ่งอย่างครับก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับผมผมชอบอ่านคอมเมนต์นะแต่ก็ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์ให้ผมอ่านเท่าไหร่นะครับผมก็นะทำใจครับแค่คนดูเข้ามาดูคลิปผมผมก็ดีใจแล้วนะครับหนึ่งหัวครับโอเคหมดเหมือนเจอบอทเลยเกมนี้น่าจะใช่นะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปชิวๆแล้วกันนะครับผมยิงบอทเล่นแล้วกันคลิปนี้ <laughs> ถือว่าจะเจอบอทนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าผมจับคู่ Free Fire ไม่ค่อยเจอเลยนะรู้สึกว่าคนเล่น Free Fire ค่อนข้างจะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับผมเอาจริงๆนะผมเล่นอะคือแบบจับคู่แบบบางที 2-3 นาทียังไม่เจอเลยนะครับน่าจะคนเล่นลดลงเยอะนะครับผมคนส่วนมากไปเล่นเกมอะไรกันก็ไม่รู้นะครับช่วงนี้หรือว่าถึงช่วงที่แบบคนพักการเล่นเกมกันแล้วมั้งนะครับผมเพราะว่าผมเห็นตอนผมจับคู่แทบไม่มีคนเลยนะเอาจริงๆคือแบบแทบไม่มีคนจริงอ่ะส่วนมากจะเจอแต่บอทเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะโอเคครับคลิปนี้ก็ชิวๆไว้นะครับพูดคุยกับคนดูเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเล่นอะไรดีอะเล่นดี RV Roblox Minecraft PUBG เล่นอะไรดีคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมไปสรรหาคลิปมาให้คนดูดูแก้เบื่อนะครับผมให้ผมบ่นบ้างนะครับคลิปอะ <laughs> ในคลิปนี้ผมก็ขอบ่นบ้างนะครับผมไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วส่วนมาก stream อย่างเดียวนะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับที่หลงเข้ามาช่องผมนะช่องผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ นานๆทีก็ลงคลิปทีนะ ถ้า stream อ่ะก็จะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าเวลาลงคลิปกับเวลา stream มันค่อนข้างจะตรงกันเนาะ ผมหาคลิปก็เวลาเดียวกับเวลา stream นะครับผม ถ้าผมไม่ได้ stream ผมก็จะลงคลิปนะครับ ซะส่วนใหญ่ แต่ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะหาคลิปดองไว้นะ โอเคไหมทุกคน แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ฟ้าบ แต่ก่อนนี้ผม stream นี่ตอนทุ่มนึงนะ เดี๋ยวนี้ต้อง2 ทุ่ม 3 ทุ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเวลานี้คนดูก็จะนอนหมดแล้วเนาะ ผมก็ stream คนไม่ค่อยมีนะครับ ผมก็จะ มาลงคลิปแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เรา stream ไปก็ไม่มีคนดูเนาะ ก็ คงไม่มีใครตามดู stream หรอกใช่ไหมล่ะ stream ย้อนหลังอ่ะมันค่อนข้างจะ แบบกินเวลาเยอะแล้วก็ยาวเนาะ ทำให้คนดูเบื่อนะครับผม ก็ขอเป็น อัดคลิปแทนแล้วกันนะครับ เต็มคาราเบลครับ เกมนี้รู้สึกว่าจะเจอบอทนะ น่าจะชนะแบบชิวๆนะครับ มาหนึ่งครับ สองครับ บอทมีตั้งไอซ์วอลด้วยนะ ชุบกันด้วยนะครับ รอยิงระยะไกลแล้วกัน ตื้อตื้อตื้อ อาตานานา เตโบนี่นะ โอเคล่วงหนึ่ง เพื่อนน่าจะยิงหมดนะ โอเค แต่เกมนี้ก็ชนะไปนะเพราะว่าเจอบอทนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ นี่ผมกดจับคู่ต่อนะครับ มาดูกันว่ากี่นาทีเราจะได้คู่เล่นต่อนะ เพราะเดี๋ยวนี้คนดู เอ้ย ไวนะ เกมนี้ไว ปกติ 2-3 นาทีกว่าจะได้เจอคนสักทีนึงนะครับ ทุกคนเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเป็นนะเอาจริง ผมขอเป็น M500 เหมือนเดิมแล้วกันนะ ปืนงัดหัวประจำตระกูลนะฮะ โซ โป้ง โป้ง ยิงอาจจะไม่ค่อยคมมากนะครับ พอดีผมเล่นหลายเกมเนาะ ก็แบบเก่งบ้างไม่เก่งบ้างบางเกมนะครับ ฟุบฟุบฟุบนะครับ ชวบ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  ว่าไงจ๊ะ เขาน่าจะเอา ตัวที่แบบ โอเค ว้าว้าว้าโอ้โห เยอะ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 จริง เยอะจริงนะจุดนี้ โอ้โห เรียบร้อย ฟันกันแล้วครับณจุดนี้ คาตานะ โอ้โห ผมโดนซ้ำ โดนซ้ำ โดนซ้ำครับ ทุกคน ไม่นะ ไม่นะ เอือ เรียบร้อยแห้ง ฝากด้วยนะเพื่อน UFO No 1 Monster Ghost โอเค น่าจะชนะอยู่นะ เกมนี้ โอเค 1-0 นะครับ ตึงกันจัดเลย ผมเล่นเป็นปืนMCA1 แล้วกันนะปืนมันค่อนข้างนิ่งนะก็ยิง ตรงนะครับผม อยากไปเล่นเกนชินอยู่เหมือนกันนะแต่โทรศัพท์ช่วงนี้รู้สึกว่าพื้นที่จะเต็ม เดี๋ยวต้องไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็ หาคอนเทนต์ในเกนชินมาเล่นบ้างดีกว่าทำ quest อะไรนะครับ ใครอยากดูก็ติดตามมาได้เลยนะครับ แฟบ แฟบ ชวบชวบ ชวบชวบ ตรงข้างบนนะ เจ็บอยู่นะน่ะ ช่วงนี้งัดหัวไม่ค่อยโดนเลยฮะ โผล่ไหม เรียบร้อยฮะ หนึ่งศพ เต็มระบบไป เขาอยู่ไหนวะเขาชุบกันแล้วนะ ผมก็ขอ ชวบเดี๋ยวขอตั้งสมาธิแบบ ข้างบน2ตัวนะ งัดหัวไม่โดนเลย ยังไงโผล่ไหม โผล่ไม่โผล่ โผล่หรือเปล่า โผล่หรือเปล่าจ๊ะที่รัก เฮ้ยช่วยหลบก่อนนะ ข้างบนเพื่อนน่าจะเก็บได้นะ ไหวเปล่าเพื่อน เดี๋ยวเรารอดักยิงข้างล่างนะ ตรงนั้นนะ น่าจะเรียบร้อยไหม พันยาฮะ เรียบร้อยฮะยังไงเขาก็เสร็จเรานะเพราะว่ามุมมันค่อนข้างจะเสียเปรียบนะข้างบน เรายึด position แบบเกือบทั้ง map แล้วนะเมื่อกี้ เป็นมุมที่ดี เราแบบดึงพื้นที่แบบ พื้นที่การเล่นใน map ค่อนข้างเยอะแล้วไงเมื่อกี้ก็เลยชนะแบบชิวๆนะเกมนี้เหมือนจะเจอคนนะ ก็โอเค ไม่ได้ยิง bot ก็ถือว่าโอเคนะ เจ้าว่าผมไม่ได้เล่น Free Fire นานมากเลยนะคนดูช่องผมคนที่เล่น Free Fire เยอะก็ คนที่เล่น Free Fire ส่วนมากก็จะมีเด็กๆซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วน RV ก็จะโตขึ้นมานิดนึงนะ ชวบ อยู่ไหนวะ ชวบ ส่วนมากเกม FPS มันจะค่อนข้างจะ โอเคน่าจะล่วงละ ชาร์จเลยแล้วกัน โอ้ยโอ้โหโดนปืนลูดหมดปอกเลยแฮะ เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนด้วย ล่วงเลย ฝากด้วยนะ ดาวขำมินโอ้โหดัก ทรงนี้ดักนะ ถ้าผมเล่นเกมพวก FPS ผมค่อนข้างจะบูนะ บูล้างผลาญนะถึงตัวเองจะไม่มีอาวุธเล่นก็จะบูนะครับ ผมว่า camping มันไม่หนุกอะเอาจริง ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ แต่ผมไม่ค่อยแคมป์อะ เหมือนแบบเราแคมป์ไปก็เหมือนแบบฟาร์มไปทั้งเกมอะแล้วพอแคมป์ใกล้จะชนะแล้วอะเหมือนไม่ได้ยิงใครเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนแบบเกมมันหมดความสนุกไปนะ ก็สำหรับใครที่เป็นสายแคมป์ก็ผมต้องขอโทษนะผมไม่ใช่สายแคมป์นะ ซึ่ง C4 มันค่อนข้างแคมป์ไม่ค่อยได้นะมันต้องบวกกันอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าโดดร่มผมก็แคมป์บ้างนะ บางเกมที่แบบเจอตึงมากๆอะไรเงี้ย แต่บางเกม แบบเจอชิวๆผมก็เดินบวก อันนี้เพื่อนเราค่อนข้างจะเสียเปรียบนะ 2-1 อีกตัวหนึ่งโดนยิงล้มไปในบ้านแล้วนะ ช่วงนี้ก็ยิงไม่ค่อยโดนเลยนะเอาจริง Free Fire ผมชอบเล่น AN มากกว่านะจริงๆผมไม่รู้ว่ามันดึงหัวง่ายกว่าหรือว่ายังไงแต่ผมชอบเล่น AN มากกว่านะ ใครเป็นสไตล์เดียวกับผมไหม ใครเป็นคอเกม คอปืน AN ไหมครับ AN 94ผมว่ามันดึงหัวง่ายดีนะมันดึงหัวง่ายกว่า M4A1 อีกมั้งความจริง ปืนมันไม่ค่อยได้นิ่งหรอกแต่ปืนมัน ไม่รู้อะเหมือนสมดุลมันดีอะสมดุลปืนมันดีนะ เนี่ยเห็นปะ เพราะว่าปืนมันดึงหัวง่ายอะ scope ยังดึงง่ายเลย AN มัน M4A1 มันผมว่ามันดึงยากกว่านะเอาจริงๆนี่เขาหันหลังนะดึงยิงดึงไม่โดน แล้ว damage ค่อนข้างจะโอเคนะ AN เอาจริง ใครชอบเล่นปืนนี้ก็ บอกกันได้นะครับ อยู่ตรงนั้นนะ เข้าหัวไป2 เม็ดนะเมื่อกี้ เจ็บจัดบอกเลย ดักแป๊บ เรียบร้อยนะ ยังไงเราก็ยังไงก็ตายนะฮะ ผมบอกแล้วผมเนี่ย ระดับเซียนนะ AN นะบอกเลย ชมตัวเองเฉย <laughs> รัวจัด ยิงไป5 ตัว ก็โอเค ผมว่า AN มันดึงง่ายกว่า M4A1 นะ ลองลงมาก็น่าจะ ตามผมนะความรู้สึกผมนะ AN กอซ่า M4A1 XM8 นะ เอ้ย XM8 น่าจะมาก่อน M4A1 นะ ตามหลักความเป็นจริงแล้ว อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะบอกไว้ก่อน ใครเล่นปืนสไตล์ไหนบอกกันได้นะ บอกแล้วล่วงสองอะบอกเลย บอกเลยว่าล่วงสอง ล่วงสาม รุ่นนี้ไม่พูดเล่นนะครับรุ่นนี้ไม่พูดเล่น ดึงทีมีหลับนะบอกเลย รุ่นนี้ไม่พูดเล่นนะฮะ ตึงปะตึงปะ บอกแล้วผมจับ EN ปืนเข้ามือเลยนะบอกตรง โอเค เพื่อนยิงตายแล้วนะ โอเคเกมนี้ก็จบไป ใครชอบฝากกดไลค์อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยเด้อแล้วเจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว เดี๋ยวดูหน่อยนะว่าได้โอ้เดี๋ยว MVP ด้วยนะทุกคน ผมบอกแล้วเป็นไง ผมอยู่ rank Plat นะสำหรับ Free Fire เฮ้ย ไม่ดีโม้นะ damage 3,127นะฮะ โอเคอยู่นะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละ